นะครับคุณผู้ชมไปติดตามโรงพยาบาลค่ายกาวิละครับได้จัดเจ้าหน้าที่พยาบาลนะครับนำนั่งรถนะครับไปรับกำลังพลครับที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุเหยียบวัตถุระเบิดแสวงเครื่องระหว่างลาดตระเวนครับ โรงพยาบาลค่ายกาวิละจัดเจ้าหน้าที่พยาบาลนำรถไปรับกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุเหยียบวัตถุระเบิดแสวงเครื่องระหว่างลาดตระเวนในพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ที่ฐานปฏิบัติการบ้านเมืองนะหน่วยเฉพาะกิจชายานุภาพจำนวนสองนายได้แก่จ่าสิบเอกอภิสิทธิ์สารจันทร์รู้สึกตัวดีมีอาการหูอื้อมีแผลสะเก็ดบริเวณใบหูมีรอยช้ำและมีแผลถลอกมีอาการเคืองตา
ส่วนอีกรายนะคะก็คือสิบเอกสุรศักดิ์สมพงษ์มีอาการหูอื้อตาพร่ามัว ปวดต้นขาขวาทางเจ้าหน้าที่พยาบาลโรงพยาบาลค่ายกาวิละได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นและรับกำลังพลทั้งสองนายส่งมายังโรงพยาบาลค่ายกาวิละเพื่อตรวจร่างกายโดยแพทย์อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ถือว่าโชคดีนะคะที่ไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ
ครับ